คือพอมันไปดูอาจารย์เรื่องขวด
ตื่นมันแยกภาษาแล้วก็ มัน
ฟังอาจารย์เริ่มเล่าใหม่ฟังอาจารย์เริ่มขวดใช่ไหม
มัน
มันถอดชื่อขวดเหรอ
ครับ
แล้วทีเนี้ยมันก็เลยตื่นมันก็เลยแยกออก
ถอดชื่อขวดออก
ฮะ
ครับ
ถอดชื่อขวดออก
ก็เลย อะไร มองขึ้นไปฝา มันก็แยกอีกอะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าจิตมัน
แล้วมันเปลี่ยนขวดมันก็เลย อันนั้นก็ขวดอันนี้ก็ขวด
มันก็เลยตื่น
ขวดแก้วขวดพลาสติกมันก็ขวด อย่างเงี้ยครับ
มันก็เลยตื่นรู้ขึ้นมาใช่ไหม
ครับผม
จิตมันตื่นรู้แต่จิตตัวจิตนั่นเองคือตัวกิเลสนะ
ครับ
อย่าหลงนะ
ไม่หลงครับพยายามไม่หลงครับ แล้วมันเข้าภวังค์ที่ว่า
มันจะกลายไปเป็นแบบไอ้แก๊งทีล่าเนี่ยไปหลงรู้แบบนี้นะ
ไม่ครับอันนั้นผมไม่ฟังเลย
คือมันตื่น
คลิปอาจารย์ทุกคลิปผมฟังหมดครับ
อันนี้แค่จิตตื่นรู้ของเธอเพิ่งตื่นรู้ขึ้นมาแต่มันยังไม่เห็นตัวมันเองมันต้องเห็นกระบวนการแยกอีกเห็นตัวที่มันเข้าไปแยกขวด แยกอะไรนั่นน่ะตัวองค์ความรู้พวกเนี้ย มันเป็นองค์ความรู้ของจิตมโน
ครับ
แต่มันต้องเกิดปัญญาที่แท้จริงไปเห็นไอ้ตัวนี้ที่มันแยกขวดแยกน้ำมันเข้าใจไปหมดนู่นตัวสุดท้าย
ครับผม ผม
เพราะตัวนี้มันคืออวิชชาเลยไอ้ตัวที่มันเริ่มเข้ารังมันแล้ว
ฟังทีแรก เอ้า ฟัง ไม่ใช่ เอาความคิดไปฟังนะเอ้า <laughs> แล้วฟังยังไง <laughs> โอ้โห
ไม่อันที่เธอเล่ามาเนี่ยมันแค่ถอดชื่อภาษาสมมุติออกจิตมันตื่นรู้ แล้วคนก็หลงกันตรงนี้เยอะ นะ
แล้วมันไปติดไอ้ ที่ บังคับให้มันปรุงมันก็ไม่ปรุงครับ มันรู้
เอาถ้าเธอไปบังคับมันก็ไม่ปรุงดิ จริงๆมันปรุงตามธรรมชาติอยู่แล้ว
มัน
ไอ้นั่นจิตมันแค่ตื่นรู้เธอเพิ่ง
ครับ
จิตมันถอดรูปนามของมันที่ฟังอาจารย์ไปเรื่องถอดขวดน้ำขวดอะไรเนี่ย เธอฟังไปเรื่อยๆฟังไปจนมันค้นหาตัวมันเองนู่นตอนนี้มันแค่ตื่นรู้
ครับ
มันจะต้องค้นหาตัวมันเองอีกเพราะเวลากระทบมันก็ยังมีมันเหมือนเดิม เวลากระทบผัสสะ
ก็กระทบก็รู้ครับ
ก็มันรู้อยู่ไงแต่ลึกๆอ่ะมันเดี๋ยวมันมีเรา
มันยังมีอยู่ครับ มีครับ เต็มเต็มเลยครับ
ไอ้ที่อาจารย์น่ะกำลังช่วยคนน่ะให้จิตมันตื่นรู้ไปก่อนแต่ยังไม่ใช่ มันจะได้ไม่ยึดมากไม่ยึดไอ้ข้างนอกแต่มันจะยึดตัวมันเองอยู่ คือ มันได้ความรู้แต่มันยังมีมันอยู่เวลากระทบผัสสะน่ะ แต่สุดท้ายต้องดับตัวมันเองความยึดมั่นถือมั่นในตัวมันเองนั่นตรงนี้แหละ
ไปเห็นตรง มันไปเห็นตรงนั้นแล้วมันก็ มันอธิบายไม่ได้ครับ แล้วมันก็ บีบเป็นก้อนเป็นก้อนลงที่ใจอะครับ
นั่นแหละมันยังไม่สลายออก
แล้ว มันพยายามทวนคลิปอาจารย์ทุกคลิป ที่เคยฟังโอ้ฟังลงใจมันเป็นอย่างนี้
ไอ้นี่มันตัวมันยังไม่ใช่นะเดี๋ยวจะหลงนะไอ้ที่ฟังลงใจมันเป็นอย่างนี้นี่คือตัวของมันเลยนะตัวนี้ต้องแตกสลายออกไปหมดนะไอ้ตัวที่มันลงเข้าไปในใจเป็นก้อนน่ะตัวที่มันรู้มันเข้าใจน่ะไม่งั้นหลงแบบแก๊งทีละพระไร้นามนะ
ครับ มันแน่นขึ้นแน่นขึ้นครับเป็นก้อนเลยครับ
นั่นแหละ พอเวลามันเป็นก้อนแล้วเวลามันเข้าใจมันสลายโล่งไอ้พวกเนี้ยมันยังไม่ใช่
มันเบาวิวครับ
นั่นแหละแก๊งทีละไร้นามเนี่ยหลงกันทั้งหมดอยู่ตรงเนี้ย ที่ว่าถอดรูปถอดนามโอ้มันเป็นความคิดมัน จิตมันตื่นรู้มันเข้าใจไปหมดว่าโอ้ขวดน้ำมันแค่เราใส่ชื่อสมมุติมันได้มีชื่อ อะไรอ่ะ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยตัวดีตัวถือดีเลย
โอ้ยตอน
เพราะฉะนั้นอาจารย์จะไม่ให้ใครหลงอีกแล้วไอ้ตัวเนี้ย
แล้วทีแรกผมก็ฟังคลิปอาจารย์แล้วผมก็ ไม่ฟังแกครับ
ถึงฟัง
แล้วก็ไม
ต่อ่ให้เธอไปฟังเขาอ่ะ
เคยกดเข้าไปฟังเลยครับ
มันก็จะเข้าใจเหมือนกันแบบนี้แหละแต่มันจะไม่ใช่เธอจะหลงไงแต่อาจารย์เนี่ยจะไม่ให้คนหลง ไม่ให้หลงตัวรู้เนี่ยตัวตื่นรู้เนี่ย
ผมฟังแต่อาจารย์นะครับ ตอนแรกผมฟังพระสิ้นคิด
เพราะจริงๆมันเขาพาปฏิบัติหรอกมันยังห่างไกลอยู่
ตัวนี้ต้องให้ขาด
แล้วมัน
ตัวสุดท้ายเนี่ยตัว
อันนั้นมันยังยึดในกายอยู่
ไม่ใช่ <laughs> มันไม่ใช่ครับ
พระสิ้นคิดเนี่ยยังยึดในกายยังเอาสติไปไว้กับกายอยู่มันยังไม่เข้ามาหาจิตฐานของจิต
พอมา
มันยังไม่เข้าใจ
เจออาจารย์ตอนแรกก็
จิตมันยังไม่ตื่นน่ะ
แปลกๆ
เพราะว่าหลายคนเนี่ยไปติดตรงเนี้ยติดการจิตตื่นรู้เข้าใจสมมุติบัญญัติเข้าใจธรรมชาติเข้าใจความไม่เที่ยงเนี่ย
<laughs> ครับ
มันหลงกันอยู่ตรงเนี้ย มันยังไม่ใช่นะเพราะว่าอาจารย์น่ะ เคยสอนคนแล้วคนแม่งไปหลงตรงนี้กันเยอะมากทุกวันนี้ก็หลงกันตรงนี้ไปนั่งสอนกันอยู่มันยังไม่ใช่
ครับทุกวันนี้ก็
มันไม่ใช่ความเข้าใจแบบนั้นนะ
ทำไร่ทำสวนก็ ฟังอาจารย์ทั้งวันเลยครับ
ก็ดีฟังให้ตัว
กลางคืน ก็หลับไปกับอาจารย์นะครับ
ก็ดีแล้วฟังอาจารย์น่ะฟังจนจิตตื่นรู้เนี่ยมันทวนเข้าหาตัวมันเองว่าตื่นรู้แล้วยังไงอ่ะ
ครับมันทวนทุกคลิปเลยครับที่อาจารย์ ลงไว้ในคลิปครับ
ไม่ไอตัวทุกคลิปมันทวนข้างนอก
ย้อนคืนหาตัวเองหมดเลยครับ
มันย้อนคืนหาตัวเองแต่มันจะทำความเข้าใจในตัวมันเองนั่นแหละแต่ยังไม่ใช่นะ มันหลงนะ
มันมีเราครับ
<laughs> มัน ไม่ไอความมีเราเนี่ยมันไม่จบไอตัวยึดมั่นถือมั่นลึกๆอ่ะที่มันรู้ธรรมะเนี่ย จิตมันแค่ตื่นรู้มันแค่ได้ธรรมะ มันตื่นรู้ภายในอ่ะเขาเรียกอ่ะ แต่มันยังไม่ใช่มันคือก้อนกิเลสก้อนอวิชชาเลยไอตัวตื่นรู้เนี่ยอาจารย์ถึงออกมาสวนทุกสำนักไง
มันแน่นแทบหายใจไม่ออกเลยครับตอนนั้น
อาจารย์ถึงมาสวนทุกสำนักเนี่ยบอกว่าพวกคุณน่ะได้แค่จิตตื่นรู้พวกคุณก็คิดว่าพวกคุณจบจิต
พอดี
ธรรมชาติเห็นจิตใสจิตว่างจิตอะไรไป เข้าใจสมมุติบัญญัติเข้าใจธรรมชาติเข้าใจความไม่เที่ยงเนี่ยพวกคุณหลงกันทั้งโลกเนี่ย แล้วก็สอนกัน เก่งกว่าพุทธเจ้าที่อาจารย์ด่าอยู่เนี่ย คนพวกนี้มันฟังอาจารย์ไม่รู้เรื่อง
มันถอดหมดเลยครับมันตื่นนอกตื่นในมัน ขยับเข้าขยับออก
มันยังไม่หมดไง
ไอ้ มันจะถึงฝั่งแล้ว <laughs> มันจะใกล้ฝั่งแล้วอุปทานออกปาก
ฮะ โอ้ยมันก็ปรุงไปเรื่อยแหละไอ้ตัวเนี้ย
มันยังไม่ใช่นะ
มันปรุงไปเรื่อย
ครับ
มันรู้ไปหมดเลยตัวข้างในเธอน่ะที่เธอพูดมาเนี่ยตัวรู้ตัวหลงรวยตัวหลงรู้เลย
มันหันซ้ายหันขวาข้างทั้งข้างนอกข้างในเลยครับ
นั่นแหละไอ้ตัวหลงเลยตัวกิเลสเลยตัวเนี้ยตัววิชาเลย ไอ้ตัวรู้ตัวนี้เนี่ยตัวเก่งเลยพวกนักธรรมะทั้งหลายอาจารย์มาปราบตัวนี้ตัวเดียว ถ้าตัวนี้ดับนะเธอจะไม่มีความรู้อะไรเลยจะกลายนั่งขำๆกับคนบ้าของตัวเอง บ้ากับคนทั้งโลกที่มีธรรมะ
ตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับ
<laughs> พอรู้เยอะๆอยากสอนคนนะตัวเนี้ยอยากบอกคนนะ
พยายาม พยายามพยายามอยู่ในมรรคครับ
อาจารย์จะบอกนะไอ้ตัวนี้พอรู้เยอะๆเนี่ย
มันรู้ว่ามัน รู้ถูก คิดถูก แล้วก็ อาชีพถูกมันก็ฟังไปเรื่อยครับเดินไปเรื่อยครับ
นั่นแหละไอ้ตัวนี้อย่าไปอยากสอนคนนะอาจารย์จะบอกถ้ามันไปสอนคน
ไม่ครับมัน
หลง
มันจะหลงนะ
เขาว่าบ้า
มันยังไม่ใช่ตัวจบนะตัวสุดท้ายนะ
อยากจะบอก
บอก
เตือนไว้
บอกเขาแค่ประโยคเดียวแค่นั้น ว่า ไปจิตเวชไหม
<laughs>
เออ ก็เลย ไม่เลยครับไม่คิดไม่สอน อธิบายไม่ได้เว้ย
ไม่ฟังไปเรื่อยๆฟังอาจารย์น่ะแต่อย่าไปชื่นชมไอ้ตัวนี้ตัวเนี้ยตัวสุดท้ายนะคือตัวเนี้ยตัวกิเลสพอจิตมันตื่นรู้เนี่ยมันจะกลายเป็น
ครับ ครับ
นักธรรมมันจะกลายเป็นองค์ธรรมมันจะกลายเป็นพุทธจำแรงที่อาจารย์เคยพูดอยู่แล้วมันถือตัวถือตนถือดีตัวเนี้ย เพราะฉะนั้นน่ะเธอเข้าสู่ตัวนี้แล้วตัววิชานี้แล้วเธอจะต้องย้อนไปเรื่อยๆอย่าประมาทตรงเนี้ยอย่าไปหลงตัวเนี้ยตัวรู้ตัวเนี้ย
ไม่ ไม่ถือนะครับตัวนี้ ตัวนี้คือเปิดแล้วใช่ไหมครับ
มันตื่นรู้เฉยๆคือตัวมันเองมันเข้าถึงตัวมันเองแต่ตัวมันน่ะต้องดับ ถ้าตัวมันไม่ดับมัน ไม่จบอะ มันปรุงแต่งอยู่อะ ตัวรู้ตัวเนี้ยตัวที่เธอเข้าใจนี่แหละ
ก็ปรุงอะครับ ครับ
ตัวที่มันโล่งว่างในใจเนี่ยตัวที่มันเบาสบาย
ปรุงทุกอย่างครับ
แล้วบางทีมันก็แน่นเนี่ยแล้วพอมันเข้าใจแล้วมันก็โล่งข้างในใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละแต่มันยังไม่ออกพวกนี้มันต้องออกมาจากกายทั้งหมดเลยมันเป็นพลังงาน
มัน พยายามปรุงเข้าข้างตัวเองแล้วมันก็ <laughs> ผ่อนคลายครับ
นั่นแหละพอปรุงเข้าข้างตัวเองมันก็คลาย ไอ้ตัวนี้นะมันจะแฝงอยู่ในร่างกายเราเลยเนื้อหนังเอ็นกระดูกถ้าตัวนี้หลุดออกมาหมดนะนั่นแหละ มันถึงจะดับอุปทานดับไอ้ตัวตัดไอ้อวิชชาตัวเนี้ยที่แทรกซึมอยู่ในร่างกายเราอะนะฮะนั่นแหละคือตัวตนของเราตัวอัตตาตัวตนของเราที่แท้จริงคือตัวจิตนี่แหละ
ครับ
ตัวที่มันเข้าใจมันตื่นรู้นี่แหละ ถ้าข้ามตัวนี้ไม่ได้มันก็จะติดข้องตัวนี้กันหมดอ่ะบนโลกใบนี้
โอ้ย มันถูก ทุก ทางร่างกาย ญาติพี่น้องพ่อก็เพิ่งเสีย6 ปี 62เนี่ยมัน อะไรกันนักกันหนามันก็เลยทุกข์ครับ
มันก็เป็นบททดสอบแล้วเราปฏิบัติธรรม
ครับ
แล้วเธออยู่ที่ไหนเนี่ย
พอมันโดนมากๆแล้วมันตื่น <laughs> เอง
เธออยู่ที่ไหน
ครับ
บ้านเธออยู่ไหน
อยู่ขอนแก่นครับ
อ๋อไม่ไกลอาจารย์ ก็ดีแล้วก็ฟังอาจารย์ไปเรื่อยๆแต่อย่าไปพึ่ง ไปยินดีพอใจกับตรงนี้ตรงจิตตื่นรู้เนี่ย
ครับ
นะ อย่าไปฟังคนอื่นนะเดี๋ยวแม่งไปฟังใครแล้วเขาบอกว่าใช่ใช่แล้วหลงไปนะ
ไอ้ แต่ฆ่าสัตว์ผม เลิกไปนานแล้วเลิกไปหลายปีแล้วครับ
เรื่องอะไรนะ
เลิกเบียดเบียนฆ่าสัตว์เอาชีวิตเขาอย่างครับ
อันนั้นก็ดีแล้วอันนั้นมันก็เป็นทางที่เราจะเดินเข้ามาหาทางสุดท้ายแต่อาจารย์เตือนแค่ตัวนี้ตัวเดียวอย่าหลงตัวนี้แค่นั้นเองเพราะมันคือตัวอวิชชาตัวจิตตื่นรู้เนี่ย
ครับ
ให้ข้ามตัวนี้ไปให้ได้เพราะโอกาสเรามีแค่ชาตินี้ชาติเดียวได้เจอคลิปอาจารย์แล้ว อย่าไปหลงตัวนี้
ครับ
ถ้าหลงตัวนี้แล้วมันจะยาวมันละเอียดแล้วมันจะกลับมาไม่ได้ แต่มันยังไม่ใช่ตัวนี้ยังไม่ใช่นะอาจารย์บอกนะตัวนี้คืออวิชชานะตัวที่เธอตื่นรู้เนี่ย
โอ้
ที่เธอ
แค่ตื่นผมก็ <laughs> ไม่คิดว่าจะถึงจุดนี้แล้วครับ
ไม่ มันได้ทุกคนฟังมากๆมันก็ตื่นจุดนี้ได้หมดเยอะแยะมากมายเลยลูกศิษย์อาจารย์แต่ก็หลงกันเต็มไปหมดเลย
ไอ้ที่ว่าอาจารย์ฟังเข้ามาฟังให้ซึมเข้ากระดูกเนื้อหนังเอ็นกระดูก เอาไว้ <laughs> ครับ
ฟังเพื่อให้มันเป็นแบบนั้นเพื่อให้จิตตื่นรู้เพื่อให้จิตตื่นรู้แต่ไม่ใช่ให้จิตหลงสภาวธรรม
ชาตินี้ชาติเดียว ครับไม่หลงครับ
ดี เพราะตัวเนี้ย
มันก็ออกมามันคลายแล้วมันก็สบายครับ
มันสบายชั่วคราวเดี๋ยวมันก็นั่นเดี๋ยวเพราะว่าเวลาไปกระทบไปอะไรเดี๋ยวเธอก็กลับมาปกติ
มัน ถ้าเจอภาษานี่คือ ก็ยังมี เหมือนเดิมครับ
เอามันก็ยังมีเหมือนเดิมไงเพราะยังมันชั่วคราวไง ไอ้ตัวมันเข้าใจอ่ะเหมือนเธอชีวิตมีความสุขในขณะนี้แล้วเดี๋ยววันหนึ่งเธอก็ไปกระทบผัสสะแล้วก็เกิดทุกข์มันจะเป็นแบบนี้ มันแค่ตรงนี้เฉยๆนั่นแหละ
ครับ
เพราะว่าจะ
มัน
อาจารย์ทำคลิปไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนหลายๆคนอย่าหลงตัวนี้ไง
ครับ
ไม่งั้นนี่เสร็จเลยกลายเป็นเก่งไปเลยตัวเนี้ยเนี่ยที่มันเต็มบ้านเต็มเมืองสอนธรรมะกันเนี่ยได้ตัวนี้ตัวจิตตื่นรู้นี่ดีใจหมดเลยไอ้สักแต่ว่ารู้เนี่ย แล้วก็บาลอาบาดกันเต็มไปหมดไอ้ธาตุรู้ตัวเนี้ย นี่แหละไอ้ตัวกิเลสเลยตัววิชาเลยหลงตัวนี้กันหมดเนี่ย
ฟังอาจารย์แล้วมัน สบายใจครับ
มันก็สบายมันสบายใจแหละจุดเนี้ยถ้าใครฟังเข้าใจจิตมันตื่นเนี่ยมันจะสบาย แต่ว่ามันยังไม่ใช่ไงอาจารย์บอกว่ามันยังไม่ใช่
แต่ ไอตัวเก่งมันไม่มีนะครับมัน
มันไม่มีสิเพราะว่ามันยังไม่ไปโดน มันถ้าเธอไปอีกไปฟังทีละนี่ตัวเก่งเลยนะ เขาจะบอกว่าตรงนี้แหละใช่แล้ว มันไม่มีอะไรจิตมันว่างมันใสเธอจะหลงไอ้ตัวในน่ะตัวที่มันตื่นรู้มันจะหลงไปเลยนะมันจะเชื่อสนิทใจเลยนะแล้วทีนี้
อ๋อ ไอ
อาจารย์มาเตือนเนี่ยมันไม่ฟังนะมันจะถือตัวถือตนเลยตัวเนี้ย
ครับ ตอนแรกก็ฟังพระสิ้นคิดหลวงพ่อมานพ ฟังมาหมดเลยครับมัน
ไม่พวกนี้มันยังปฏิบัติอยู่ไง พวกนี้เขายังอยู่ในการปฏิบัติอยู่ ฮัลโหล
ครับอาจารย์
พวกหลวงพ่อสิ้นคิดพระมานพเขายังปฏิบัติอยู่อันนี้มันยังยึดกายอยู่
ครับ
ยังเอาไอ้ตัวสติไปไว้กับกายอยู่สติมันยังไม่เข้ามาหาตัวจิต
ครับ
เขาก็เลยปฏิบัติเขายังดูลมหายใจเพื่อเอาสติไปไว้กับฐานของลมฐานของกายอยู่อ่ะ
ก็ฟังอยู่เป็น ช่วงหนึ่งครับ
มันยังไม่ใช่มันยังไม่เข้าสู่ฐานของจิต แต่พระธีระ
มาเจออาจารย์มันหยุดเลยมันหยุดแสวงหาแล้วมัน
นั่นเขากำลังสอนฐานของจิตแต่พันพากันไปหลงจิต พอจิตมันตื่นรู้ขึ้นมาเลยพากันหลงแต่เขาเข้าถูก
ครับ
เข้าถูกแต่ไปหลงฐานจิตไงแต่ สายปฏิบัติสายดูลมหายใจสายพุทโธสาย ยุบหนอพองหนอสายเคลื่อนไหวนะสติมันไปอยู่กับกายมันยังไม่เข้าหาฐานของจิต พวกนี้ยังอีกแบบหนึ่งขั้นหนึ่ง ขั้นหยาบขั้นแบบว่า มันรู้เนื้อรู้ตัวมีสติอยู่กับกายอ่ะ
ครับตอนนี้
แต่มันยังรักษาจิตไว้ข้างในแต่อีกพวกนึง
มันก็รู้บ้าง ไม่รู้บ้างครับ
เนี่ยวางกายแล้ว
รู้บ้างหลงบ้างครับ
แต่ไปหลงอยู่ในจิต ไอ้ตรงเนี้ยเยอะไอ้ที่หลงอยู่ในจิตเนี่ยเพราะว่าพวกนี้จะไม่ค่อยปฏิบัติธรรมแล้วจะฟังจนจิตมันตื่นรู้ พอจิตตื่นรู้แล้วก็หลงรู้กันถ้าอาจารย์ยังไม่ถึงที่สุดก็จะพาลูกศิษย์หลงนะแต่สำหรับอาจารย์วิทย์บอกว่าเฮ้ยยังไม่ใช่เว้ยตัวเนี้ย แม่งอวิชชาเลยตัวเนี้ยมันเข้าหาตัวมันเองแล้ว
ไอ้ กาย กายก็ถือจอบดายหญ้าไปหูก็ ฟังอาจารย์ไปครับ
ก็ดี ได้ย่านะอย่าไปได้หัวคนนะ
<laughs> ไม่ครับไม่รุนแรงขนาดนั้นครับ
<laughs> อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
44แล้วครับ
ไม่มีครอบครัวหรือไง
ก็มีเป็นที่ว่าเส้นเลือดสมองแตกแล้ว ผม คอย หัดเดินอะไรนี่ก็มาอยู่ที่ไร่ด้วยกันครับ
อ๋อ ก็เลยฟังธรรมะเป็นพอได้เป็นเพื่อนใช่ไหมพอได้นั่นเพราะว่ามันทุกข์ใช่ไหม
ครับเพราะว่าขานั้นเขา อารมณ์รุนแรงครับ
ภรรยาเหรอ
ไม่ครับ ผู้ชายครับเป็นกระเทยครับ
โอ
แต่ผ้มคอยช่วยแกหัดเดินช่วง ป่วยครับ
โอ้
แกก็เลยมาอยู่ไร่ช่วย
แล้วคุณเป็นกระเทยหรือเป็นผู้ชายเนี่ย
ผมผู้ชายครับ
อ๋อแต่มีแฟนเป็นกระเทยใช่ไหม
ครับผม
เออก็ไม่เป็นไรหรอกไอ้ตรงเนี้ยมันไม่เกี่ยวกันหรอกแต่เราใจเราใฝ่ธรรมะ
ก็คือผม ไม่อยากไปเป็นผัวเป็นเมียเป็นลูกเป็นใคร
อืมอืมอืม
ผมใจผม ข้างในลึกๆมันอย่างนั้นนะครับ
อืมก็ดีแล้วแหละมันไอ้ตรงเนี้ยอาจารย์ไม่ยุ่งไม่ไปห้ามใครหรอกมันเป็นสิทธิส่วนตัวแต่ว่าเรื่องธรรมะเรื่องเราที่จะเห็นตัวเองมันอีกเรื่องนึงมันคนละเรื่องกับตรงนั้น อันนี้มันเป็นเรื่องการดำเนินชีวิตของขัน
ครับ
อาจารย์ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรเพราะลูกศิษย์อาจารย์ก็มีหมด ทั้งเกย์ทั้งตุ๊ดทั้งกระเทยทั้งทอมดี้
ครับ
เขาก็เห็นธรรมได้เหมือนกัน อาจารย์ไม่ตัดสินเรื่องคือถ้าใฝ่ธรรมแล้วครบ32ก็โอเคได้ทุกคน
เจออาจารย์แล้วมันหยุดแสวงหาเลยครับ
ก็ดีก็ฟังไป
เน้นอย่างเดียวเลยครับ
อืมเดี๋ยวเธอจะ นั่นไปเรื่อยๆหรอกถ้าเธอยังไม่พอใจแค่ตรงเนี้ยไม่ไปหลงจิตหลงตื่นรู้ตรงเนี้ยมันจะไม่ประมาทมันจะฟังไปเรื่อยๆแล้วมันจะคลายออกไปมันจะค่อยๆตื่นไป แต่อย่าไปหลงตัวนี้แค่นั้นแหละ
มัน เจอคลิปไหนมันก็กด เข้าฟังหมดทุกคลิปเลยครับ
อืม ก็ดี โอเค อาจารย์จะพักผ่อนแล้วก็ขออนุโมทนาด้วยนะติดตื่นรู้แล้วก็ดีแต่ก็ฟังไปเรื่อยๆอย่าประมาทนะ
ครับผม ครับขอครับ
ให้เห็นตัวเองคลิปของอาจารย์ปีนี้ดีทั้ง
ครับ แทบเท้าจากใจเลยครับ
ดีทุกคลิป ครับอนุโมทนาสาธุครับ
ครับผมครับ
ครับสาธุครับผม